สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าถึงเครื่องมือ AI ตัวหนึ่งที่ใช้เป็นเครื่องมือเสริมรองมาจากฐานข้อมูลหลักในการทำวิจัยนั่นก็คือตัว Google Scholar และ Semantic Scholar นะครับ Research Rabbit เนี่ยเป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยหางานเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็สามารถช่วยให้เราเนี่ยเห็น Network หรือว่าเครือข่ายของงานวิจัยที่เรากำลังสนใจอยู่ได้ดีขึ้นนะครับ ต่างจาก tool ที่เป็นเครื่องมือทั่วไปนะฮะ เช่นพวกฐานข้อมูลเนี่ยซึ่งมันจะเห็นข้อมูลเป็นตัวหนังสือแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันเลยนะครับ ถ้า sign in เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถจะเข้ามาที่หน้านี้ได้เลยนะครับ ของผมเนี่ยล็อกอินไว้แล้วก็จำ password มันก็เลยเข้ามาที่หน้านี้เลยนะฮะ ทีนี้ในหน้านี้เนี่ยคือหน้าหลักของการทำงานของ Research Rabbit นะครับ เรื่องแรกเนี่ยที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องหา paper นะครับ ซึ่งการหา paper เนี่ยหรือ Seed Paper เนี่ยมันจำเป็นที่ต้องไปหาที่อื่นนะครับ พยายามอย่าใช้ tool ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือหางานวิจัยหลักนะครับ สมมุติว่าผมเจอ paper ที่ผมสนใจละ ซึ่งดูจากงานนะครับ ดูจากน้ำหนักของมัน ดูจากอิทธิพลของมันเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ ผมก็จะใช้ paper นั้นเนี่ยเป็น paper แรกในการตั้งต้นนะครับ เราเรียกว่า Seed Paper นั่นเองนะฮะ ขั้นแรกนะครับต้องไปที่ collection ก่อนนะฮะ ผมจะเปิด collection อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ exam นะครับ ผมกำลังทำ research เรื่อง exam นะฮะ พอกดเนี่ยมันก็จะขึ้นมา exam เนี่ยเป็นตัว collection ของผมนะครับ หรือว่าเป็นให้มองว่าเป็นโฟลเดอร์ในการเก็บงานวิจัยก็ได้นะครับ เก็บชื่องานวิจัยต่างๆนะฮะ ก็กดได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ add paper นะฮะ ทีนี้ paper ที่ผมต้องการเนี่ยมันชื่อนี้ครับนะฮะ impact of three option response นะครับ ตรงนี้ผมก็จะ search ชื่อนี้มันจะเจอ paper เดียวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ add ไปที่ collection ได้เลยนะครับ มันก็จะบอกว่าโอเค add เข้าไปที่ collection คุณเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมก็ปิด กดปิดที่มุมซ้ายบนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราได้ paper แรกซึ่งเป็น seed paper ของเราเนี่ยนะฮะ มันก็จะขึ้นว่า paper นี้เนี่ยจริงมีอยู่แล้วในอีก collection หนึ่งซึ่งก็คือ collection ที่ชื่อว่า test อันด้านล่างเนี่ยนะฮะผมใส่ paper เดียวกันเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นบอกว่าเนี่ยมันมีการ overlap กันอยู่เป็นเรื่องแรกนะครับที่ให้ดู ทีนี้ paper นี้เนี่ยพอกดเข้าไปดูแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ขั้นแรกเลยพอเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะเปิด window ใหม่ขึ้นมาทางด้านขวามือนะครับ เป็นกล่อง window เล็กๆเนี่ยถ้าอยากจะไปดูต้นทางของ paper ก็กดได้เลยนะครับที่ชื่อของเขานะครับแบบนี้นะเขาจะโดดไปที่ตัวงานหลักนะครับเพื่อที่จะไปดูข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้นะฮะอันนี้เรากลับมาที่หน้า Research Rabbit ก่อนนะครับถ้าอยากจะให้โชว์ abstract ก็กดได้นะครับนะแต่ผมไม่ให้โชว์นะครับ เพราะว่าผมจะดูจากชื่องานเท่านั้นนะนี่เป็นการค้นหาที่เร็วๆนิดนึงนะครับ ถัดมาก็คือว่าเราสามารถจะเลือกดูงานวิจัยที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้หลายแบบมากนะครับ นั่นก็คือเป็นแบบ reference ของเขาหรือเปล่านะอันนี้คืองานที่ เป็นงานที่เขาอ้างถึงนะครับก่อนหน้านี้นะฮะแสดงว่างานนี้ คุณพี่แกอ้างถึงแต่ตัวเองค่อนข้างเยอะเนาะ เห็นไหมครับมีงานที่อ้างถึงตัวเองเนี่ยอ้างถึงงานเก่าตัวเองเนี่ยอยู่ตั้งหลายงานเนี่ย นะฮะถัดมาคืออะไร Citation คืออะไรครับคืองานที่ต้นทางเราเนี่ยอ้างถึงนะครับคือเป็นงานในอนาคตนั่นเองนะฮะจะเห็นว่านี่งานที่เราใช้เนี่ยเป็นงาน 2017 นะครับงานเหล่านี้เนี่ยเป็นงานใหม่นะฮะเป็นงานที่ใหม่ขึ้นนั่นเองนะครับ 2019 2020 เนี่ยนะฮะเพราะนั้นทบทวนอีกทีนึงนะครับ Citation คืองานที่อ้างงานจาก Seed Paper เราส่วน Reference เนี่ยคืองานที่ Seed Paper เราอ้างถึง นะครับเขาใช้2คำนี้นะฮะทีนี้ก็สามารถจะกดดูอย่างอื่นได้อีกก็คือว่า กดดูเลือก this authors ก็คือว่า อันนี้คือคนเขียนเนี่ยก็แสดงว่าเขาไม่เจอนะหรือว่าเขาเจอแต่อาจจะสับสนนะครับ อันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะครับฟีเจอร์2ด้านล่างเนี่ยผมไม่ค่อยใช้นะครับ suggest author เนี่ยบางทีมันก็ไม่ค่อยตรงนะฮะจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เพราะว่าปัญหาคือชื่อของคน ที่ทำวิจัยเนี่ยบางทีเขาใช้ชื่อกลางที่อาจจะสะกดไม่เหมือนกันในแต่ละ paper มันทำให้มันหาไม่เจอแบบนี้นะครับลองดู เพราะนั้นก็ อาจจะไม่ได้ใช้บ่อยมากสำหรับ2ฟีเจอร์นี้ฟีเจอร์หนึ่งที่ผมใช้บ่อยนะครับที่ผม ข้ามไปตอนแรกก็คือตัวนี้ฮะ Similar Work นะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราดูว่ามันจะโชว์อะไรบ้างนะครับจาก Seed Paper ของเรานะครับผมกดมาแล้วเนี่ย มันจะขึ้นงานที่ใกล้เคียงกันนะครับเรียกว่า Similar Work ครับตรงนี้มีข้อดีคืออะไรนะครับ Similar Work เนี่ยมันคืองานที่มีความคล้ายคลึงกันในแง่ของเนื้อหานะครับตามอัลกอริทึมของเขาซึ่ง Research Rabbit เนี่ยไม่ได้บอกตรงๆว่าไอ้อัลกอริทึมของเขาเนี่ยทำงานยังไงนะครับแต่ว่าข้อดีของ การที่เรากด Similar Work เนี่ยคือเดี๋ยวเรามาซูมดูตรงนี้นะฮะผมขอเปิดขยายตรงนี้ดูนะครับถ้าอยากจะขยายย่อตัวช่อง Windows แต่ละตัวเนี่ยก็สามารถกดได้เลยนะฮะแบบนี้นะครับเขาจะมี ตัวให้เลื่อนเปิดปิดแบบนี้นะครับผมจะลองขยายตรงนี้ให้ดูแล้วจะอธิบายฟังนะฮะตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะกด zoom in นะครับ zoom out ได้นะครับหรือว่า zoom fit all แบบนี้ก็ได้นะฮะแล้วแต่นะครับอันนี้ผมซูมเข้ามาดูแล้วก็สามารถจะใช้เมาส์เนี่ยกดลากเลื่อนได้เลยนะฮะ โอเค แล้วก็เราสามารถจะใช้ตัว scroll ของเมาส์เนี่ยค่อยๆ zoom in zoom out ได้ด้วยแบบนี้นะครับอันนี้ผมใช้ตัวลูกล้อของเมาส์นะครับกด zoom in zoom out อยู่ โอเคทีนี้สิ่งที่ทำให้ Research Rabbit เนี่ยมีพลังมากๆนะครับเทียบกับตัว AI อื่นๆเนี่ยพอมันใช้อัลกอริทึมที่ชื่อ Similar Work ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะโชว์แบบนี้ฮะ สีเขียวเนี่ยคือ paper ที่เราเลือกไว้แล้วที่เราเซฟไปแล้วนะครับ แต่ว่า จะเห็นว่างานของเขาเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยเป็นงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะฮะแต่ มันมีอีกกลุ่มงานหนึ่งครับ นะกลุ่มงานตรงนี้เป็นอีกกลุ่มงานหนึ่งซึ่ง ไม่ได้ถูกอ้างถึงด้วย Seed Paper ของเรา แต่ว่า เขาทำงานเกี่ยวเนื่องกันมากๆแล้วมันเป็นเรื่องเดียวกันด้วยนั่นเอง ทีนี้ผมจะมาดูนะครับว่าการอ่านเนี่ยมันอ่านยังไงนะครับการอ่าน map ตรงนี้มันอ่านยังไงนะครับเราดูว่ามีเส้นเชื่อมโยงเนี่ยมันคือการ อ้างอิงถึงกันอยู่นะครับ การที่มีเส้นเชื่อมโยงเนี่ยอ้างอิงถึงกันเห็นไหมฮะผมลองกดตัวนี้ดูนะครับ Tarrant เนี่ยนะฮะเขาอ้างถึงใครบ้าง Tarrant เนี่ยเขา paper เมื่อปี 2012 ใช่ไหมครับ แล้วเขามีอ้างถึงงานเก่าๆเนี่ยตั้งแต่ปีอะไรบ้างฮะ1998 ตรงนี้เนี่ยนะฮะอ้างถึง Allman เนี่ย1998 นะฮะเพราะฉะนั้นเส้นเนี่ยคือการอ้างอิงกันอยู่นะฮะแต่ถ้าเราอยากรู้ว่าใครอ้างใครเนี่ยก็ต้องเอา mouse over เพื่อที่จะดูทิศทางของมันนะครับคนที่ถูกชี้ไปเนี่ยเป็นคนที่ถูกอ้างนะครับ คนที่วิ่งลูกศรออกไปจากตัวเองเนี่ยก็คือคนที่อ้างถึงคนอื่น แบบนี้นั่นเองนะครับ แต่จะเห็นว่าพอเรากดแบบนี้เนี่ยเราไม่เห็นว่า Royal เนี่ยเขามีการอ้างถึงอะไรในนี้บ้างนะแต่ ก้อนใหญ่ๆตรงนี้เนี่ยเป็นงานที่เขาไม่ได้อ้างถึง แต่มันเป็นงานคล้ายๆกันครับตรงนี้เนี่ยข้อดีก็คือว่าเราจะเจอแล้วว่าในเรื่องของการทำข้อสอบนะครับ ผมกำลังทำวิจัยเรื่องการออกแบบข้อสอบนะครับที่เป็น multiple choice นะฮะทีนี้เรามาลองดูกันว่า พวกนี้เขาทำเรื่องอะไรบ้างลองกด Tarrant ดู อันนี้ก็เป็นงานเขาบอกว่า framework improve quality of multiple choice assessment นะฮะ แล้วก็เรามาดู Allman นะครับ ซึ่งเป็นงานต้นทางเขา เป็นงาน evaluation and testing in nursing education เลยนะครับ ค่อนข้างเก่านะฮะ ทีนี้ถามว่าเก่าใหม่เนี่ยดูยังไง ดูจากสีได้นะครับ นะฮะสีตรงนี้เนี่ยมันบอกเลยนะครับ สียิ่งอ่อนเนี่ยคืองานยิ่งเก่านะฮะ สียิ่งเข้มเนี่ยคืองานยิ่งใหม่ ส่วนสีเขียวคืองานของเราที่เรา save ไปแล้ว อันนี้ก็คือการอ่าน network นะจะเห็นว่ามันมีสายของการอ้างอิงอยู่แบบนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นการดูความเชื่อมโยงของงานวิจัยที่ค่อนข้างชัดเจนมากนะครับ ทีนี้จะมีอีกวิวหนึ่งนะครับในการดู network เนี่ยที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอกลับมาเริ่มต้นใหม่ตรงนี้นะฮะที่ตัว paper ที่เราเลือกไว้แต่แรกเนี่ยก็ลองกดดูนะครับวิวนี้เนี่ยเป็นวิวของการดูแบบ Timeline นะฮะผมจะดู Timeline ของคนเขียนนะครับ คนแรกที่เราเลือกไว้เนี่ยก็คือคุณ Royal เนี่ยนะฮะลองกดดูนะครับพอกดที่ชื่อเขาก่อนเนี่ย มันก็จะฟิลเตอร์เอาแต่งานของเขาขึ้นมานะครับ แบบนี้ฮะจะเขียนว่าเป็น publish work ก็กดดูได้เลยครับ ทีนี้ระบบก็จะดึงเอางานที่เป็นของนักเขียนคนนี้ขึ้นมาทั้งหมด นะฮะ ก็จะเห็น network งานเขาก่อนนะครับขั้นแรกนะฮะจะเห็นว่าเขามีงานที่ค่อนข้างจะเชื่อมโยงกันอยู่กลุ่มใหญ่ อยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ แล้วก็มีงาน 3 งานที่เราเลือกไว้แล้วด้วยเห็นไหมฮะ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นงานอีกก้อนหนึ่งนะครับที่เป็น 5 งานนี้ซึ่งมันก็ลอยๆอยู่ไม่ได้เกี่ยวกับงานอื่นครับแสดงว่าเป็นคนละ topic กันนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีงานที่เป็น ก้อนที่กระจัดกระจายอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นงานอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันมากนัก นะครับถัดมาเรามาดูซิว่าไอ้วิวแบบ Timeline มันช่วยอะไรได้บ้างนะครับ ก็ไปที่ Timeline เลยครับ กด Graph Type แบบนี้ Graph Type แบบ Timeline เนี่ยข้อดีของมันคือเราจะเห็นพัฒนาการของ นักวิจัยท่านหนึ่งนะครับ หรือว่าเป็นความถี่ในการตีพิมพ์ละกันนะฮะก็จะเห็นว่านักวิจัยท่านนี้เนี่ยเริ่มตีพิมพ์ ในช่วงปี นี้ปี 2005 เนาะปี 2005 เสร็จแล้วก็หายไปเลย จนมาถึงปี 2008 นี่นะครับ ผมดูเลขจากตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วช่วงที่เขาผลิตงานได้ค่อนข้างถี่เนี่ยก็คือช่วง ตั้งแต่ 2017 ไปจนถึง 2020 กว่าๆเนี่ยครับ แล้วจะมี gap อยู่นะครับ มีช่องว่างอยู่นี้นิดหนึ่งก่อนที่จะมาตีพิมพ์ล่าสุดอีก 2 งานในปีเมื่อปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ 2023 วิวนี้ก็เป็นวิวที่น่าสนใจนะครับ ใช้ดู output งานวิจัยของนักวิจัยได้ดีเลยนะครับ ในการที่เราจะเก็บงานวิจัยเพิ่มเติมเนี่ยก็ทำได้ไม่ยากนะครับ สมมติว่าผมดูที่ network นี้แล้วผมเห็นแล้วว่าเอองานนี้น่าสนใจนะครับ งานของ Talent เนี่ยน่าสนใจนะครับ ผมก็สามารถจะมากด add to exam ได้เลยนะฮะ exam นี้ก็คือตัว collection ที่ผมตั้งไว้แล้วตั้งแต่ต้นนะครับ ผมก็กด add เลย นะฮะมันก็เข้าไปที่ collection ของผมละนะฮะผมก็จะกดดูซิว่ามีงานอื่นไหม สมมติว่าผมเห็นแล้วว่างานนี้เป็นงานเก่า นะครับ เป็นงานที่เก่ามากเลย 1910 เนี่ย แล้วก็ เอ๊ชื่อมันไม่เกี่ยวเท่าไหร่ แต่เมื่อกี้เราดูงานนี้นะฮะ งานนี้เป็นงาน 1998 ซึ่งก็เกี่ยวเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับ testing เหมือนกัน ผมจะ add เข้าไปด้วยนะครับ เราก็ add เพิ่มเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ นะพอเรา add แล้วเนี่ย เราลองกดกลับมาที่ต้นทางนะครับ ใช้ scroll bar ด้านล่างเนี่ยนะครับ กดมานะกดมา แล้วก็กลับมาที่ตัว exam ใหม่นะครับ กดลอง refresh exam ใหม่อีกทีซิ นะฮะ แล้วก็ ไปดูที่ similar work อีกทีหนึ่ง อันนี้เรากำลังเริ่มต้นใหม่หลังจากได้งานเพิ่มมาอีก 2 งานแล้วนะครับ ผมกด similar work ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบนี้ครับ Network มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเห็นว่างาน 2 คนนี้ที่เราเห็นตอนแรกที่เรา add เพิ่มมาเนี่ยเขามีกลุ่ม Network ของเขานะครับ แล้วตัวอัลกอริทึมเนี่ยก็จะโชว์ว่ามันมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ งานของ Royal ซึ่งเป็นงานต้นทาง Seed Paper เราเนี่ยหลุดลอยอยู่ไกลๆ ไม่ได้เชื่อมกับใครนะครับ แล้วก็มีตรงนี้เป็นอีกกลุ่มงานหนึ่ง ซึ่งเขาเชื่อมกันอยู่ก็น่าสนใจเหมือนกัน นะฮะ เนี่ยคือ Network เนี่ยก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ สามารถจะ run ตรงนี้เนี่ยได้หลายๆรอบนะครับ เพื่อที่จะเก็บงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ มันก็เป็นวิธีการเก็บงานวิจัยเพิ่มอีกแบบหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไป ทำการทบทวนวรรณกรรมจริงๆนะครับ ทีนี้ผมทำแบบเร็วๆเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้ากดอ่านดูแล้วนะครับ เราเห็นแค่ตัว abstract ใช่ไหมถ้าเรายังไม่มั่นใจเนี่ยก็กดไปดูตัว paper ต้นทางได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เป็นการเช็ครายละเอียดก่อนที่จะดึงเข้ามาในตัว collection ของเรานะครับ โอเค ทีนี้ถัดมาเราทำอะไรต่อได้บ้างนะครับ หลังจากที่เราเก็บงานได้พอสมควรละ อันนี้ผมขอ มาอธิบายถึง collection ที่ผมทำจริงๆนะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยคือได้งานค่อนข้างจะเป็นเนื้อเป็นน้ำแล้วเนี่ยก็คือตรงนี้ครับ ผมทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการสอน Data Visualization ในชั้นเรียนนะฮะผมมีงานวิจัย 2 กลุ่มนะครับ ก็คือการสอนแล้วก็ Data Visualization ซึ่งเป็น framework ของการ ใช้งานจริงนะในภาคธุรกิจละกันนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น2 collection ที่ผมสร้างไว้ แล้วผมจับมันรวมกลุ่มไว้ด้วยกันได้ยังไงนะครับ ผมจับมันไว้ใน category ครับ ซึ่งชื่อว่า Data Viz นั่นเองนะฮะ ตรง Data Viz เนี่ยก็คือ category ที่ผมจะรวม งานวิจัยไว้ 2 แบบ ครับ สมมุติว่าผมมีงานวิจัยกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประเมิน ภาพกราฟต่างๆครับ visualization เนี่ย ผมก็สามารถจะเพิ่มเป็น collection นะครับไว้ตรงนี้ได้ แต่ตอนนี้เนี่ย Data Viz ซึ่งเป็น หัวข้อใหญ่ในงานวิจัยของผม ผมมีแกนในการทำ ทบทวนวรรณกรรมอยู่ 2 แกนก็คือทางด้านการสอนแล้วก็ทางด้านตัว framework หลักๆของมันนะครับ จะเห็นว่า มีแค่นี้เท่านั้นเองนะฮะนะครับก็คือว่าเราตั้งไว้2เลเวลเท่านั้นก็คือในระดับนี้นะฮะระดับแรกคือตรงนี้ครับ จะเปิดกับระดับแรกคือตัว category นะครับ category คือหัวใหญ่ของ งานวิจัย เรียกว่าเป็นโปรเจกต์งานวิจัยของเราแล้วกัน ระดับที่ 2 คือ collection ซึ่งเป็นโฟลเดอร์ย่อยๆ ที่จะอยู่ใน category ของเราอีกทีหนึ่งนะครับ เราสามารถจะทำอะไรต่อได้นะครับ ก็คือว่าเรามาดูที่ collection แต่ละอันนะครับ ในแต่ละ collection เนี่ยเราสามารถที่จะ export ออกมา เพื่อที่จะเอาเข้าไปใส่ในเครื่องมือในการบริหารจัดการตัว citation ของเราจริงๆ ได้นะครับ ซึ่งมี export ได้ 3 แบบเป็น CSV ออกมาเป็น text ธรรมดาก็ได้นะครับ เป็น RIS เพื่อที่จะเอาไปใส่ใน Zotero ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นข้อดีเพราะว่าตัว Research Rabbit เนี่ยทำงานกับ Zotero ได้นะครับ จริงๆ เขามี Connect กับ Zotero โดยตรงได้ด้วยนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ไป explore ตรงนั้น นะฮะ โอเค ตรงนี้ก็เป็นการ export paper ได้นะครับ ถัดมาตรงนี้ฮะ ก็น่าสนใจไม่แพ้กันคือว่า ถ้าเราทำงานกันหลายคนนะครับ เป็นโปรเจกต์ใหญ่นะครับ เราสามารถที่จะแชร์งานนะครับ เพิ่ม collaborator ได้ 2 อันนี้นะครับ แชร์ผ่านลิงก์ก็ได้ อยากจะเปิดเป็น Public ให้คนดูว่า collection งานวิจัยเราเป็นยังไงก็ได้เหมือนกันนะครับ นะฮะอันนี้คือเปิด Public แล้วก็แชร์ลิงก์ได้นะฮะ ถัดมาคือ collaborator สมมุติเราทำงานกับเพื่อนอีก 2-3 คนเนี่ย ก็สามารถที่จะ ทำงานร่วมกันนะครับแชร์กันได้ แล้วก็อีเมลอัปเดตตรงนี้ฮะ เมื่อเรา sign in ไปแล้วเนี่ย แล้วถ้าเขาเจอ paper ใหม่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย เขาจะส่งอีเมลอัปเดตให้เรานะครับ คิดว่าน่าจะเป็นทุกอาทิตย์ นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากได้อีเมลอัปเดตก็กดปิดตรงนี้ได้เช่นกัน นะครับ โอเค อันนี้ก็คือการใช้งานหลักๆของ Research Rabbit นะครับ ซึ่งข้อดีก็คือว่ามันจะทำให้เราเจอ paper ที่บางครั้งเนี่ยเราไม่คิดว่ามันเกี่ยวข้องกันนะครับ เพราะว่าอัลกอริทึมของเขาเนี่ยเป็นอัลกอริทึมที่ต่างกับ Google Scholar แล้วก็ Semantic Scholar นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ควรระวังก็คือว่ามันไหลไปได้เรื่อยๆนะครับ มันจะเดินไปทางขวาได้เรื่อยๆเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะผมเจองานคนนี้นะฮะผมก็เออน่าสนใจลองดู Similar Work ซินะฮะเขาก็จะเปิดไปได้เรื่อยๆเนี่ยผมเจองานของเอ๊ะคนนี้อีกนะครับใครก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็ผมไปเจอ Similar Work เนี่ยผมก็เปิดไปได้อีก จะเห็นว่าตัว Windows เนี่ยผมยาวไปเรื่อยๆทางขวานะครับ อาจจะทำให้เราหลงทางได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยควรจะ limit ว่าเราค่อยๆ search นะครับแล้วเก็บเข้ามาใน collection search แล้วเก็บเข้ามาใน collection เรื่อยๆนะครับถึงจุดที่เราต้องการเนี่ยก็พอได้นะครับ อย่ากระโดดไปทางขวาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ากระต่ายตัวนี้เนี่ยมันวิ่งไปได้เรื่อยๆนะครับ เราอาจจะงงเราอาจจะตามกลับบ้านไม่ถูกนะฮะก็คิดว่าเป็น Research Tool ที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังไงลองใช้กันดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ